หลังจากที่เอริค เทน ฮากได้ทำผลงานได้อย่างยอดแย่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ก็ยังให้การสนับสนุนเอริค เทน ฮากเต็มที่ และในแถลงการณ์ก็บอกว่ายังไม่ได้ทาบทามกุนซือคนใหม่ ผมเป็นเลือดนักสู้และเห็นเป็นเรื่องท้าทาย ผมมั่นใจว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ของทีมได้ ผมเคยทำแบบนั้นมาแล้วกับทุกสโมสรที่เคยร่วมงาน รวมถึงที่นี่ในปีก่อน ผมมั่นใจเช่นกันว่าลูกทีมจะสามารถลุกขึ้นต่อสู้ พวกเขามีความเป็นหนึ่งเดียวกัน คุณสามารถเห็นถึงความพยายาม แต่มันออกมาไม่ดีพอ เราต้องยกระดับขึ้นในเกมวันเสาร์กับฟูแล่ม สิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องเตรียมตัว คือเรื่องทัศนคติ เราต้องรักษาระเบียบวินัยและความสามัคคี ทุกคนต้องแสดงความรับผิดชอบและร่วมมือกันทำงาน เอริค เทน ฮากให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนพบกับฟูแล่มในวันเสาร์นี้